พิธา โต้กกต.กระบวนการยื่นยุบพรรคไม่ชอบด้วยกฎหมาย เสนอคำร้องตามหมู่ เก้าสิบสอง พรป.พรรคการเมืองต้องทำตามระเบียบรวบรวมข้อเท็จจริงปี หกหก อย่างเคร่งครัด กกต.ต้องแจ้งข้อหาก่อนอ้างคดีไทยรักษาชาติเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กกรณีที่ นายปกรณ์มหรรณพกรรมการการเลือกตั้ง กกต.แถลงข่าวชี้แจงการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้มีการสั่งยุบพรรคก้าวไกล โดยระบุว่า ผมขอกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงข่าววันนี้ยืนยันว่าการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลได้ดำเนินการตามพรป.พรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง จึงไม่มีเหตุต้องไต่สวนซึ่งทำเช่นเดียวกับกรณีพรรคไทยรักษาชาติ ผมขอไล่เรียงเหตุผลเป็นสามข้อแบบนี้ หนึ่ง กกต.จะนำคดีไทยรักษาชาติมาอ้างไม่ได้เพราะคดีนั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยประเด็นกระบวนการการยื่นคำร้องเป็นประเด็นแห่งคดีแต่อย่างใด ดังนั้นในคดีดังกล่าวจึงไม่อาจเป็นบรรทัดฐานได้ แตกต่างจากคดียุบพรรคอนาคตใหม่ กู้เงินที่ศาลได้วินิจฉัยความเกี่ยวเนื่องของมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม เป็นประเด็นแห่งคดีไว้ สอง ในขณะเดียวกันคำวินิจฉัยคดียุบพรรคอนาคตใหม่วางหลักว่ากระบวนการตามมาตรา เก้าสิบสาม เกี่ยวเนื่องกับการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง แห่งพรป.พรรคการเมืองเพียงแต่ขณะนั้นใช้ระเบียบกกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกำหนดเรื่องกระบวนการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง ให้นำระเบียบสืบสวนไต่สวนมาใช้บังคับโดยอนุโลม โดยระเบียบสืบสวนไต่สวนดังกล่าวเป็นระเบียบที่ใช้ในการดำเนินคดีอาญาซึ่งกำหนดให้กกต.แจ้งข้อกล่าวหาก่อนแต่ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการนำมาใช้โดยอนุโลมคือไม่ต้องนำทุกข้อมาใช้บังคับแก่กรณี ดังนั้นกกต.จึงไม่แจ้งข้อหาก่อนย่อมถูกต้องแล้ว แต่ปัจจุบันระเบียบกกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี หกสิบ ถูกยกเลิกไปแล้ว และมีการออกระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมาใช้บังคับกับกรณีการยื่นคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม ดังนั้นการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง จึงต้องดำเนินการตามระเบียบปี หกสิบหก อย่างเคร่งครัด สาม ตามมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสอง ที่บัญญัติว่าในการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา เก้าสิบสอง คณะกรรมการจะยื่นคำร้องเองหรือจะมอบหมายให้นายทะเบียนเป็นผู้ยื่นคำร้องและดำเนินคดีแทน ก็เป็นการเท้าความถึงมาตรา เก้าสิบสอง อยู่นั่นเอง ถ้าบอกว่ามาตรา เก้าสิบสาม ไม่เกี่ยวกับมาตรา เก้าสิบสอง แล้วตามวรรคสองของมาตรา เก้าสิบสาม จะอ้างอิงมาตรา เก้าสิบสอง ทำไม ดังนั้นมาตรา เก้าสิบสอง กับมาตรา เก้าสิบสาม ต้องใช้ประกอบกันแยกเป็นเอกเทศไม่ได้ ผมและพรรคก้าวไกลเห็นว่าหลักการใช้อำนาจขององค์กรอิสระคือไม่ควรล้นเกินแต่ต้องยึดหลักการมีส่วนร่วมและการถ่วงดุลกันดังที่เห็นในรัฐธรรมนูญไทยไม่ว่าฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ การยื่นคำร้องยุบพรรคระบบกฎหมายกำหนดให้เป็นการแสดงเจตนาขององค์กรร่วมเสมอมาเพื่อให้กระบวนการมีการกลั่นกรองและถ่วงดุลตั้งแต่สององค์กรขึ้นไปก่อนการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค